สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 26 ธันวาคม 2567 นะครับหุ้นไทยเที่ยงวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรามาชมเลยนะครับสำหรับหุ้นไทยจะมีให้ชมวันละ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับอันนี้หุ้นไทยเช้านี่ หุ้นไทยเที่ยงนี่ก็ พอโอเคอยู่นะแต่หุ้นเปิดไทยบ่ายก็ให้ระมัดระวังนะครับ ประมาณนี้นะ พูดง่ายๆว่าหุ้นไทยเปิดเนี่ยให้ระมัดระวัง หุ้นไทยปิดเนี่ยก็พอโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับเรามาชมนะครับหุ้นไทย ปิดก็คือรอบเที่ยงเนี่ยเป็นยังไงมาดูกันนะครับเลขอะไรบ้างนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะวันที่ 26 ธันวาคม 2567 นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ 3 4 5 นะขอเน้นที่ 3 กับ 4 นะครับรอง 5 นะครับ 3 4 8 9 0 1 นะครับรอง 5 นะ 38 39 30 31 34 ครับ 48 49 40 41 4 45 นะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนชอบค่อยนำไปใช้นะเอามาดูใกล้ๆพอมองเห็นนี้นะครับ ขอเน้นที่ 3 นะ3นี่นะครับ 3 นะครับส่วนใครชอบเลข 4 ก็จัดไปนะครับใครชอบวินก็อยู่ตรงนี้นะครับวินนะตรงนี้ใครชอบ 5 ก็มาใส่นะครับ เน้นที่ 3 ก็เอา 3 ไปรูดไปวิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับรูดวิ่งนะรูดที่ 3 นะครับตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับนะครับโอเคนะครับ ชอบค่อยนำไปใช้นะครับ จดเอาเลยนะครับเรียบร้อยละ3เป็นหลักนะครับ3เป็นหลักนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับนะครับสวัสดีครับ